สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม นี่ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งนะครับเนาะ อยู่กันหน้างานครับนี่ หน้างานของเรา ถมฝายครับวันนี้ ถมฝาย ทีมงานมาจัดเต็มมาเลยครับ
ตัวนี้เขาต้องแจ้งเรื่องกลางเนาะ
ถังน้ำแข็งมาพร้อมครับนี่ ในนี้มีอะไรบ้าง โอ้ มีแต่น้ำแข็งเลยครับ
ผมไม่จะ200จะได้มาหน่อยเถอะ
ร้อยเดียว ร้อยเดียว นี่ ทีมงานเรามาจัดเต็มครับนี่ พร้อมครับ รถไถบาเรามาแล้ว ถึงแล้วเมื่อกี้ครับ ล็อกกี้ตัวแรงก็มาเข้าสังกัดคืนแล้วครับ หลังจากไปสูบน้ำใส่ข้าวมา 4 วันครับนี่ มาแล้วนี่ นี่ รถดำก็มากัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคันนะครับ อันนี้จะเป็นรถช่วงยาวไว้ขนรถไถ ขนรถบดครับ ขนรถไถ ขนรถบดครับคันนี้ ไว้วิ่งรถบดกับรถไถพอ อันนี้นี่ แล้วก็ส่วนรถเกรดเดอร์เดี๋ยวผมจะต้องกลับไปเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ ป๊าด บึ้งอัน รถขนรถไถกับรถบดแหม บึ้งเหนียบ เหนียบคือหลายแท้ โอ้ กระซีแตกหมดแล้วครับนี่ นี่ครับผลเสียครับ ผลเสียของรถเล็กแต่ใจใหญ่ครับนี่ รถเล็กใจใหญ่ครับ บอกเลยครับว่า มีเท่าไหร่ก็พังเท่านั้นครับ ผมบอกเลยไม่จบครับ ผมเคยเล่นมาแล้วครับ ถ้าคุณไม่เก๋ามวยจริงๆ นี่ พังหมดครับ พังหมด บอกเลยนะ เพราะว่ากระซีพวกนี้เนี่ยมันต้องยึดอย่างดีครับ โอ้ เห็นไหม ผมทำ NPR ผมใหม่หมดเลยครับ เพราะว่าผมเคยใช้มาครับ มันพังครับ เลยตัดสินใจทำใหม่หมดเลย คันนี้ก็เหมือนเดิมครับ รถเดิมๆ เพิ่มเติมคือ <laughs> ยังวะ โอ้ จกไฟฟ้านะครับนี่ เอ๊ะ ไม่ธรรมดานี่หว่า นี่ดูอะ โอ้ ทั้งคันนี่ชอบอยู่ที่เดียวครับ จกไฟฟ้าครับ คันนี้ ตัวแรงของเราก็มาครับ สมอครับ สมอ สมอนะครับ ไม่ใช่สมองครับนี่ บางคนว่าสมองไม่ใช่ครับ สมอ สมอ อันนี้สมอจริงๆ ครับ นี่ ก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกินข้าวเสร็จก็จะเริ่มลงงานกันเลยครับ ถมฝายครับ งานนี้งบ 300,000 ครับ งบ 300,000 งานนี้จะกินหมูหรือกินกระดูกก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับ มาใหญ่มากินของมา ทีมงานก็กำลังกินข้าวกันครับ ครับ จะหลังเอามาแล้วครับนี่ เบิ่งปูนนะ อย่ามันถืกปูนเขา เดี๋ยวเรามาตักน้ำใส่ครับ กลัวมันไม่แน่นครับ เป็นสูตรครับนี่
มาเงียบๆ ไปทางนั้นแหละ
เอา ไม่ได้ปิดฝากระโปรงเลย
เออ ลงไปโลด ขึ้นไปเทิงไปยัง
ขึ้นบ่ได้ มันจะขึ้นได้จังได๋ จะบ้าบ่
เอาไป
ไต่ขึ้นมา โดดไต่ขึ้นไปเทิงนั่นน่ะ ไปเกาะปูมาหักกันได้มึง
อ้วนหลาย มีชาติกินหลาย
นี่
นั่นล่ะ
เคลียร์พื้นที่ครับ เออ เออ โอ้ย บ่ต้องไกลแฮงหรอก เดี๋ยวเราเกาดินเก่าออกครับ เอาดินใหม่มาใส่ครับ เออ เอา นี่ เดี๋ยวเราตักเอาขี้ตมมาใส่ครับ เอาขี้ตมหลายๆ จักหน่อยไหม บ่ต้องเอาดินหลาย นี่ครับ จะหลังครับ ขับโดยจะหลังครับวันนี้ นี่ก็ถมมาได้เกือบครึ่งแล้วครับ ไม่ได้ถมหมดนะครับ ถมถึงแค่ต้นไผ่นี่เฉียงมานี่ครับ เฉียงมาหาปากฝายครับ ฝั่งนู้นก็มันเป็นคลองเก่าครับ ทีมงานก็รอวิ่งครับ ผู้ใดแล่นก่อน ป๋าวี่บ่ พอยัง เทเลย อีกอันหนึ่ง เทใส่นี่แหละ นี่ครับ ยังไง พอ ล้างมือ ล้างมือ เอาน้ำใส่ครับ ให้ดินมันจับกันนะ มันเป็นสูตรครับ เป็นสูตร เป็นสูตรใน FC นะ อ่ะ เดี๋ยวไปตักดินก่อน นี่ดินใกล้ๆ ครับนี่ ขุดสระถมฝายครับ อันนี้ กิน จ่อๆ เลยครับนี่ ขุดกันตรงนี้ครับ ขยายสระครับ ขยายสระ เอาดินใส่ตรงนี้ครับ